สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ จิรายุยื่นปปช.สอบปมทุจริต บ้านเคหะสุขประชา ลั่น หวังพึ่งประยุทธ์ปราบโกง คงฝันไป จิรายุยื่นปปช.สอบผู้บริหารพม.ทุจริต เคหะสุขประชา ลั่น หวังพึ่งรัฐบาลประยุทธ์ปราบโกง คงฝันไป หลังส่งเรื่องให้สอบแต่ตั้งลูกพี่สอบลูกน้อง ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กร อัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและกองทุน เข้ายื่นหนังสือถึงเลขาธิการปปช.พร้อมแนบพยานหลักฐาน และเอกสารรายงานผลการสอบหาข้อเท็จจริงของกมธ.กรณีการละเมิดกฎหมายสำคัญของหน่วยงานภายใต้สังกัดของนายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้บริหารกระทรวง ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ และข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการบ้านเคหะสุขประชาที่มีมูลค่ากว่าแสนล้านบาท โดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หลีกเลี่ยงกฎหมายหลายฉบับ โดยมีเจตนาไม่สุจริต ซึ่งคณะกรรมาธิการได้ใช้เวลาสืบสวนสอบสวนนานกว่า 5 เดือน ทั้งการตรวจสอบเอกสารเชิงลึก พยานเอกสาร บุคคล การลงพื้นที่และประชุมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง จนสามารถสรุปเป็นเหตุผลสำคัญในการดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษในครั้งนี้ นายจิรายุกล่าวว่ารู้สึกผิดหวังกับรัฐบาลนี้มาก โดยกมธ.ได้ยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เพื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ แต่ไม่สามารถหวังพึ่งนายกได้ เพราะนายกกลับมีบัญชาตอบหนังสือมายังตนว่าได้แต่งตั้งนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นประธานตรวจสอบนายจุติ ซึ่งเป็นลูกพรรคของตนเองและนายจุรินทร์ก็ยังอยู่ในสำนวนของกมธ.จึงไม่อาจไว้วางในความโปร่งใสของรัฐบาลนี้ได้ ตนจึงต้องมายื่นเรื่องตรงให้กับปปช.เพื่อตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนในประเด็นดังนี้ 1. การจัดทำโครงการเคหะสุขประชาของการเคหะโดยกระทรวงพัฒนาสังคมกว่า 100,000 หน่วย มูลค่าเกือบแสนล้านบาทที่เสนอเพื่อทราบแต่ไม่มีการอนุมัตินั้นไม่ใช่โครงการที่ช่วยประชาชนในสถานการณ์โควิด เพราะเป็นโครงการที่ตนเชื่อว่าไม่สุจริตของกลุ่มคนบางกลุ่ม เพราะหากครม.อนุมัติให้ทำก็จะใช้เวลา 6-7 ปีข้างหน้า ราวปี 2570 ซึ่งไม่สามารถบรรเทาทุกข์สถานการณ์โควิดในปัจจุบันได้ 2. มีการลักไก่แอบใช้แค่ครม.รับทราบไปทำโครงการนำร่อง2แห่งทั้งที่ครม.ยังไม่ได้อนุมัติแต่กลับไปทำทั้งที่ไม่มีกฎหมายรองรับไม่มีขออนุญาตการก่อสร้างไม่ทำตามพรบควบคุมอาคารขัดต่อกฎหมายหลายฉบับ 3. ผู้บริหารกระทรวงและการเคหะมีเจตนาพิเศษได้กระทำการผิดกฎหมายหลายบทหลายกระทงต่างกรรมต่างวาระไปจ้างเอกชนถมดินรอไว้ทั่วประเทศมูลค่าเกือบ 1,000 ล้านบาททั้งที่ครม.ยังไม่อนุมัติโครงการและการจ้างเอกชนผู้รับงานอย่างผิดกฎหมาย 4. ผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและการเคหะใช้กฎหมายเลี่ยงการตรวจสอบเอื้อประโยชน์พวกพ้องจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยมีเจตนาพิเศษไปแก้วัตถุประสงค์บริษัทลูกของการเคหะแห่งชาติโดยไม่ขอมติครม.เพื่อมารับงานถมดินอย่างผิดกฎหมาย และ 5. รัฐมนตรีและผู้บริหารกระทรวงรู้เห็นเป็นใจให้การเคหะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่โดยไม่ขอมติครม.และนำมารับงานของการเคหะอันมีผลประโยชน์ทับซ้อนกมธ.มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องให้ปปช.เพื่อดำเนินการเอาผิดกับผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและการเคหะแห่งชาติต่อไป ทั้งนี้กมธ.พร้อมส่งพยานหลักฐานที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อลดภาระองค์กรอิสระเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาของปปช.ในการสืบสวนสอบสวนซึ่งพยานหลักฐานการสืบหาข้อเท็จจริงนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นายจิรายุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ